สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยกับเฮียตี๋ไร้พ่ายแบบเปิดอกเปิดใจนะครับว่าตอนนี้ถือว่าน่าจะเป็นเจ้ากรมเหรียญหลวงปู่แผ้วรุ่นหายากหลายๆรุ่น รุ่นหนึ่งที่เฮียตี๋อยากจะแนะนำคือรุ่นที่แขวนอยู่ในคอคืออะไรครับเฮียตี๋
พระปี38นะรุ่นแรกของ หลวงปู่แผ้ว
ครับ
สร้างที่วัดกำแพงแสน
ครับผม
จะมีเนื้อทองแดงกับเนื้อเงิน
ครับผม
เนื้อเงินสร้าง ในหนังสือนะฮะ250เหรียญ
ตามบันทึกนะครับ
ตามบันทึก
250เหรียญ
250เหรียญ
ครับผม
ส่วนเนื้อทองแดงเนี่ยสร้าง 10,000 เหรียญ
10,000 เหรียญ
10,000 เหรียญ
ครับผม เฮียตี๋มีกี่เหรียญ
มีเนื้อทองแดงอยู่ประมาณ200เหรียญได้มั้งครับ
200 เหรียญ
200เหรียญ
แล้ว
เนื้อเงินมีอยู่ประมาณ12เหรียญ
เนื้อเงินนะครับองค์หนึ่งที่ต้องพูดถึงคือเป็นได้มาจากใคร พูดได้เพราะ ได้มาจากหลานใคร
ได้มาจากหลานพี่ไอซ์มอบให้มาเป็นหลานรักพี่ไอซ์
ครับผม ครับผม
พี่ไอซ์ให้กับเสต๊อบมา
ครับผม
และพี่ต๊อบเขาก็ให้ผมมา ส่วนอีกองค์หนึ่งของพี่ไอซ์เนี่ยอยู่กับพี่ธรรมนัส เพราะตอนนั้นพี่มาทำพี่ไอซ์ป่วยอยู่โรงพยาบาล
ครับผม
ก็เลยต้องถอดพระให้พี่ธรรมนัสเก็บรักษาไว้
ครับ ครับเลยเก็บไว้อยู่ทุกวันนี้
ครับผม อยู่ทุกวันนี้ครับพี่ธรรมนัสก็แฝงอยู่ที่ตัว
เสน่ห์ของเหรียญปี38เจ๋งตรงไหน
เจ๋งตรงไหนมันมีเหตุการณ์ที่ วันนั้นนะปีอะไรจำไม่ได้แล้วครับมีลูกน้องกลับมารายงานที่บ้านซอยระนอง2 พี่ไอว่า
ครับ
ไปมีเรื่องที่ราชบุรีมาแล้ว
โดน M16 ยิง
ใช่
ครับผม
เข้าสองจุด
เข้าลูกน้องของพี่ไอซ์นะครับ
สองจุด
ครับผม
แล้วก็เปิดเสื้อให้นายดู นายก็ดูแล้วอุ้ย แล้วก็ลูกน้องก็เปิดเสื้อมาให้ดูว่าแฝน38
ครับผม
ของหลวงปู่แพ้วอยู่
ครับ
แล้วก็ส่งให้พี่ไอซ์เลยพี่ไอซ์ก็รับตั้งแต่นั้นมา
ครับ เป็นพระองค์เดียวพี่ไอซ์นิมนต์ขึ้นคอ
<coughs> นิมนต์ขึ้นคอไปออกรายการคมชัดลึกด้วย
ครับ
แล้วก็พี่ไอซ์ก็บอกว่าเนี่ยตัวผมเองเนี่ย มีพระเบญจภาคีครบเลย
มีองค์สุดยอดสุดยอดเลย
สุดยอดสุดยอดเลย
ครับ
แต่ว่ามีแต่คนเขาเล่าให้เราฟังอย่างเดียวไม่
คือเราฟังจากคนเล่าอีกทีหนึ่ง
ถูกต้อง
ไม่ใช่ตัวประสบการณ์จริง
ใช่แต่นี่ลูกน้องตัวเองมาเล่าให้ฟังเลยก็เลยเกิดความเชื่อและศรัทธา
ครับ ครับ
ไปหาหลวงปู่เลย
ครับ ก็แล้วปกติแล้วเนี่ยหายากไหมชุดนี้พี่
ยากครับ
ตอนนี้เขาเปิดอยู่ที่เท่าไหร่
แล้ว
ยังต่ำ
เนื้
เบาะเนื้อเงินก่อน
อเงินก็ต้องมีแสนอัพไปถึง300,000
ครับ
ครับ
แล้วก็เนื้อทองแดงอ่ะ
เนื้อทองแดงก็ตอนนี้เล่นกันตั้งแต่10,000 ไปถึง 80,000
80,000แล้วแต่สภาพความสวยงาม
แล้วแต่สภาพความสวยงาม
เป็นเหรียญที่แจกงานฝังลูกนิมิตเป็นออกที่ระลึกในงานฝังลูกนิมิตร่วมทำบุญฝังลูกนิมิต
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ทำไมพระเนี่ย ไม่เท่าไหร่ขึ้นไปไกลเป็นเรื่องอันนี้ตอนออกน่าจะเหรียญละ100
ใช่ครับ
ออกมา10,000 เหรียญ
10,000 เหรียญ
ตอนนี้เหรียญละหมื่น
เหรียญละหมื่น เหรียญละหมื่นนี่ขั้นต่ำ
ขั้นต่ำจากคนที่ไม่รู้ราคานะครับถ้าคนรู้
ไม่รู้ราคา
เฮียตี๋ครับ วิธีการหาพระของเฮียตี๋ทำยังไงครับถึงได้พระเก่าๆวิธีการเลยนี่สอนไว้กับสำหรับ FC ที่ดูอยู่นะครับว่าเราจะหาพระที่ออกก่อนรุ่นหน้านี้แล้วราคาไม่แพง
เราต้องกลับไปที่ท้องถิ่น
ครับผม
แล้วเราก็ไปหาซื้อ
ครับ
ทีนี้ประการที่เราไปหาซื้อครั้งแรกเนี่ยรับรองเลยว่าไม่เจอพระสวยแน่
อ่า
เพราะทุกคนที่ครอบครองไว้อะก็จะขายแต่พระไม่สวยออกมาก่อน
อ่า
เราก็ต้องขยันซื้อของเขา
อ่า
ทุกคน
<laughs> ขยันซื้อของเขา
แรกๆผมมีประมาณ400องค์เลย
ครับ
เพราะได้พระไม่สวยมาด้วย
อ่า
ตอนหลังเราค่อยๆคัดออกไป
เอาพระไม่สวยเพื่อจะไปเอาพระไม่สวยแต่จะ
ออก ใช่ครับ
เพื่อที่จะซื้อพระสวยเข้ามาใหม่
ใช่ครับ
ตอนนี้มีกี่องค์
ตอนนี้เหลืออยู่คัดๆแล้วอยู่ประมาณ200องค์
200 องค์มีคนมาจีบเยอะไหม
มีครับ
ออกคลิปไปนี้มีคนมาจีบช่วยไม่ได้นะครับแต่ป้องกันการจีบก็ตั้งการ์ดสูงหน่อย
ตั้งการสูง
ครับผม
ส่วนตัวแล้วเนี่ยซื้อเข้ามาประมาณ 95%
ครับ
แทบจะไม่ได้ขายเลย
ครับ
คนขายพระจะเป็นคนรวย
อ่า
คนเก็บพระจะเป็นคนที่มีความสุขมาก
อ้าวทำไมพี่พูดอย่างนี้อ่ะ
ก็มันเรื่องจริง
อ่า
ของชีวิต
ครับ
พอเขาจะมาซื้อจริงๆก็ไม่อยากขาย
เงินน่ะอยากได้
เงินอยากได้
<laughs>
ทุกคนในเมืองไทยเหมือนกันหมด
ครับ
คนขายผ้ารวย
อ่า
แต่คนที่มีผ้าเก็บไว้มีความสุข
อยากขายอยากเงินน่ะอยากได้แน่นอน เปิดราคาสูงก็โอ้โหเขาตอบเราซะก็อยากได้เหมือนกันแต่ไม่อยากขาย
ครับ ขายไปไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหนอีก
ครับ
ทุกวันเนี้ย ถ้าใครโพสต์ลงมาขายนะถ้าไม่สวยเกินผมผมไม่ซื้อ
อ่า
ต้องสวยกว่าผม
ต้องเอาทำไมเฮียตี๋ถึงกล้าพูดว่าองค์นี้สวยสุดแล้วอะไรเงี้ย
ก็ผมไล่เก็บมาหมดแล้ว
เอารู้จักคนเรารู้จักคนที่มี
มี
หมดทุกคนเกือบหมดทุกคน
หมดทุกคน
โอ้ยถ้าเฮียตี๋บอกว่าไปรังวัดรังหมันทีนี้เงินหมื่นพกไม่ได้นี่มันยังไงกันเนี่ย
ไม่ได้ครับบางที
<laughs> เดี๋ยวก่อนไปรักรังหมันแต่ละครั้งพกเงินหมื่นไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ครับ
ต้องพกไปสูงสุดเท่าไหร่
ก็ถามว่าสมัยนี้มันใช้โอน
อ่า
บางอาทิตย์ไปเนี่ยโดนไป2 ล้าน3 ล้านมี
อ้าวเฮ้ย
จนคนที่วัดรู้จักเลยว่าเดี๋ยวรอเฮียตี๋นะเดี๋ยวเฮียตี๋มาเนี่ยได้ซื้อขายแน่
อ่ะ <laughs> ไม่ใช่เฮียตี๋ไปเป็นหมูให้เชือดเหรอ
แล้ว แรก
ไอ้แรกๆพี่เป็นหมูป่ะ
แรกแรกๆเป็นหมูครับ
ทำไม
เขาก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยมึงเลยไปหาเลยเฮียตี๋ซื้อดี
<laughs> เออ
ซื้อแพงด้วย
อ่า
ตอนเนี้ย เขามาซื้อราคาเดิมผมยังไม่ขายเลยเพราะว่ามันไปไกลเกินนั้นแล้ว
อ่า <laughs> ไอคนที่บอกเฮียตี๋เป็นหมูเป็นหมูตอนนี้มันมาซื้อกับราคาเดิมไม่ได้แล้ว
ครับ ครับ
ครับ
เราเป็นเพื่อนกันหมด
ครับเฮียตี๋ โดนพระหลวงปู่แพ้วเกไหม
ไม่เคยเจอแต่ว่าเคยเจอของเก๊แต่ว่าเราไม่เคยเจอ
ไม่เคยโดนซื้อของเก๊
ไม่เคยโดนเพราะเราศึกษามาหมดแล้ว
ครับเฮ้ยทำไมพี่ไม่โดนเลย
เพราะเรามีของแท้ให้เราดู
ครับ
เพราะเราถึงจะอายุมากแต่ว่าเด็กบางคนเนี่ยอายุน้อยกว่าเราแต่ว่าเขาเล่นมาตั้งแต่
ครับ แรกเริ่ม
แรกเริ่มเราต้องไปศึกษาเขา
อ่า ครับ
เราอย่าไปดูว่าเฮ้ยเราอายุมากอะไรเงี้ยเป็นเซียนพระวัดนู้นวัดนี้มา เราต้องไปนอบน้อมแล้วไปขอวิชาจากเขา
ครับ
ให้ส่งพระให้เขาดูพี่อย่าเบื่อผมนะ
ครับ
เขาก็สอนเรา
ครับผม
เราก็โอเคอาจารย์
อ่ะ เฮียตี๋ไปวัดรางหมันมีแผงพระที่ขายหลวงปู่แผ้วทั้งหมด พี่เลือกจากใครบางคนเปิดราคาลิบลับสูงปุ๊ดเลยบางคนเปิดราคามาตรฐานที่จับต้องได้บางคนเปิดถูก
คือพระเครื่องนะฮะที่วัดมีอยู่9แผง
ครับผม
ทีนี้เนี่ยถามว่า พระเนี่ยทำไมขายราคาไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับความสวยนะครับ
ครับ ครับ
พระเนี่ยมีความสวยต่างกัน
ครับ
ก็อยู่ที่ผู้ซื้อกับผู้ขาย
ครับ
ครับแต่ผมการันตีให้เลยว่าที่หน้าวิหารนะครับ แท้
ในวิหาร
ในวิหารกับหน้าวิหารนะฮะ
อ๋อคือพระเครื่องที่ตั้งอยู่ในวัด รางหมันทั้งหมด
ทั้งหมด
คือถ้าแผงไหนขายเก๊ต้องออกจากวัด
แทบจะไม่มีเลยครับเพราะเรามีการตรวจสอบกันเข้มแข็งมาก
ครับ ครับทำกันยังไงถึงตรวจสอบกันได้ครับคือว่าต่างคนต่างก็อยากจะขายกันทั้งนั้น
ก็มีคนมาเดินดูให้
อ่า
มาดูตลอด
ครับถ้าใครซื้อแล้วโดนแล้วเก๊ต้องคืนได้
ต้องคืนได้
ครับแต่ถ้าซื้อที่อื่นไม่รับประกัน
ไม่รับประกันนะ
ครับ
ในวัดเนี่ยรับประกันให้เลย
ครับเขาว่าพระหลวงปู่แผ้วรุ่นดังๆมีเก๊ทุกรุ่นมันเกิดจากอะไร
ถามว่ามิจฉาชีพอะครับ
ครับ
ต้นทุนทำมันไม่เยอะ
ครับ
พร้อมที่จะ ทำปลอมเท่านั้น
ครับ
เพื่อทำเก๊ขึ้นมาขายมาหลอกชาวบ้าน
ครับ ครับ
ครับผม
จริงๆแล้วเขาไม่ได้หลอกเขาไว้ที่วัดหลวงวากำแพงแสนนะครับเขาจะไปหลอกที่เราจังหวัดที่เราคิดไม่ถึง
ใช่ครับทั่วประเทศนะครับ
ว่า <coughs> ทั่วประเทศจังหวัดไกลๆอุ้ยอย่างนี้หรือจะมีเก๊
อย่างที่สะพานใหม่ผมไปมาเมื่อเร็วๆนี้
ครับ
เข้าไปดูพอดูปุ๊บ พระปี47
ครับ
ใบขี้เหล็กมีเนื้อปากก้าด้วยให้ผมดูจริงๆแล้วทางวัดกำแพงแสนไม่เคยสร้าง
อ่า ไม่เคยสร้าง
เขาเนี่ยเป็นคนแรกเลยองค์แรกเลย
<laughs> ไอ้แสดงว่า <laughs> แท้ของเขา
แท้ของเขา
เออคือการศึกษาพระนี่ต้องดูว่าเขายังมีโบชัวอยู่ยังทันอยู่
ทันอยู่ครับ
เออ
ก็จะเล่นพระหลวงปู่แพ้วก็ให้ผู้รู้ศึกษา
ครับผม
ครับผม
ในกลุ่มวัตถุมงคลที่เผยแพร่เฟซของหลวงปู่แพ้วเนี่ยมีการควบคุมตรวจสอบกันยังไงครับ ในกลุ่มเฟซของหลวงปู่แพ้วเองเลยเนี่ย
จะ กลุ่มเฟซของหลวงปู่แพ้วเนี่ยจะมีวัตถุมงคล วัดหลังหมันเท่านั้นเข้าไปได้เลยนะครับเป็นกลุ่ม
ครับ
แล้วก็มีกลุ่มของวัด
อ่า
อันนั้นน่ะจะมีการตรวจสอบแอดมินแข็งแรงมาก
ครับผม คือถ้าใครโดนพระจากกลุ่มนี้นะครับเอาไปโวยวายได้เลย
เอาไปไว้ได้เลย
อ่า
ขนาดคนมีบัตรเมื่อเร็วๆเนี่ย
อ่า
เคยโดนเราบล็อกแล้วว่าไม่ให้ขายแล้วประกาศแล้วก็ยังมีเหตุการณ์ซ้ำสอง
อ่า อ่า
ทางกลุ่มวัดเราเนี่ยก็ยังชดใช้ให้ด้วย
เอายังไงอ่ะ
เพราะต้องรับผิดชอบ ให้เขา
เอ้ย เขา คือถ้าใครโดนพระจากกลุ่มนี้แอดมินกลุ่มจะต้องตามเงินมาให้ได้
ต้องตามเงินมาให้ได้
ครับ
เพราะว่าการที่ใครไปสมัครไว้เนี่ยก็จะมีผู้รองรับอยู่
อ่า
ต้องช่วยกันรับผิดชอบ ไม่งั้นทางวัดจะไม่ออกใบรับรองให้ทางกลุ่มเราเนี่ย
อันนี้ อ่า อ่า
ใบซื้อขายให้แต่เมื่อออกไปแล้ว
ครับ
เราก็ต้องช่วยรับผิดชอบให้เขา
ครับถ้าออกไปแล้วเราออกพลาดเรารับผิดชอบเลย
รับผิดชอบ
เคยออกพลาดไหม เคยออกพลาดกันไหมใบรับรองแพ้ว
ก็ไม่เคยนะครับแต่ว่าถามว่ามันมีทั้งคนดีและคนไม่ดีอยู่ในนั้น
ใน
พอเราเจอหนหนึ่งเราก็บล็อกเขาแล้วฮะ
ไม่
แล้วก็
ให้อยู่ในกลุ่ม
ไม่ให้อยู่ในกลุ่มแล้ว
ให้คุณไปรับผิดชอบกันเอาเอง
ไม่ให้ขายอีกเลย
อ่า
เราก็จะขึ้นโพสต์ไว้เลยว่าเนี่ยคนนี้น่าเป็นบุคคลอันตรายอะไรเงี้ย
อ่า
ห้าม
อย่าห้ามซื้อหลวงปู่แพ้วในกลุ่มนี้ ซึ่งมีผลต่อเขาโดยตรง
ซึ่งมีผลต่อเขาโดยตรง
อ่ะมีพวก สั่งแล้วไม่ได้พระไหม
มีครับมีแทบทุกวัดเหมือนกันหมด
อ้าว เฮียตีตรงนี้คือการซื้อพระผ่านเฟซผ่านออนไลน์ ผ่าน YouTube เนี่ยเราจะขอคืนเงินได้ยังไงเฮียตีอยากมีข้อแนะนำอะไรยังไงไหม
คือถ้าจะจองนะฮะเอาเรื่องจองก่อน
เอาเรื่องจองก่อน
ถ้าเรื่องจองเนี่ยอยากให้ไปจองกับศูนย์พระ
อ่า
ที่หน้าวัด ที่วิหารในวิหารแล้วก็หน้าวิหาร
อ่า
แล้วก็ศูนย์ที่กรุงเทพเพราะจะมีตาประทับของวัด
อ่า อ๋อถ้าเรื่องการจองพระ ถ้าไม่ได้พระต้องได้เงินคืน
ต้องได้เงินคืน
อ่า
ครับ
เราคุยกันทุกคนในกลุ่มยังไงว่าเฮ้ยเมื่อเรารับจองเขาแล้วเราต้องหาพระเขาให้ได้
ต้องหาพระให้ได้ครับ
ครับ
เพราะว่าใบจองออกไปแล้วและเป็นใบจองของวัดด้วย
อ่า ครับผม
ของผมใบจองของศูนย์แต่ผมมีตาประทับของวัดให้
อย่างกับที่ศูนย์นี้เปิดและรุ่นล่าสุดนี้เปิดให้จองอะไร
ท้าวเวสสุวรรณครับ
ที่จะออกประมาณวันไหว้ครูหลวงปู่แพ้ว
ใช่ครับ
อ่า
ทรงจำปี
อ่า
ถึงพระองค์นั้นอย่างเพื่อนๆหลายคนใช้วิธีพูดบอกว่า ถึงพระองค์นั้นจะขึ้นไปราคา1 ล้านบาท
อ่า
ผมก็ต้องไปหาพี่จนได้
อ่าสมมุติว่าจองแล้ว
แต่จองแล้ว
อ่า
ยอดหาย
อ่ายอดหายสมมติครับ
น้องคนนั้นก็บอกว่าเนี่ยถ้าพระองค์นั้นราคาหลักล้านผมก็จะไปหาพี่จนได้แหละครับ
ในกลุ่มนี้
ในกลุ่ม
นี่คือความรับผิดชอบของศูนย์พระในที่ควบคุมโดยกลุ่มของวัดกรรมการวัด
ของวัด กรรมการของวัดด้วย
ครับ
ดูแลกัน
ครับ เฮียตีครับ พระในตู้ในวิหารหลวงปู่แพ้วกับพระข้างนอกต่างกันตรงไหน
ต่างกันตรงไหนไม่ค่อยต่างกันนะครับแต่ว่าพระจากปี53ลงไปเนี่ย จะเป็นปีลึกๆแล้วต้องมาหาเอาข้างนอก
ครับ
เพราะว่าบนวิหารหมดแล้ว ราคาก็ ต้องต่อรองกันคุยกันด้วยความสวย
เอาจริงนะผมควรสมมติเขาเปิดมา50,000องค์นี้เฮียจะต่อเท่าไหร่
มันแล้วแต่บรรยากาศที่เราไปคุยกัน
<laughs> อันนี้ดูเล่าชั้นเชิงให้ฟังหน่อย สมมติว่าเขาเปิดมาปุ๊บ เฮียจะต่อยังไง
ต่อ30,000ก็ได้เขาไม่ขาย
อ่า <laughs> คือเคยต่อพระที่เขาแล้วได้เท่าไหร่แล้วโอ้โหมันเจ๋งจังเลย
คนซื้อก็อยากได้ถูก
อ่า
คนขายก็อยากได้แพง
ครับ
มันก็มีกำแพงกั้นกันไว้
ครับ
ว่าก็อยู่ที่สองคนนะครับไม่รู้จะพูดยังไง
อ่า
ก็คนซื้อก็อยากได้คนขายก็อยากขาย
อ่า
ครับผมก็จบได้
พี่เคยถูกเปิดราคาสูงๆอะไร
เมื่อเร็วๆนี้ผมเปิดไป
เขาเปิดจะขายที่เท่าไหร่ เขาเปิดที่จะขายพี่สมมติว่าผมเป็นเนี่ยเขาเปิดพี่เขาเคยเปิดสูงๆเท่าไหร่
ตัวคนมาขายหรือตัวผม
ตัวคนมาขาย
เขาก็ตั้งกาดสูงมาเขาก็ดูมาราคาจากปัจจุบันเลย
อ่า อ่า
เราก็ต้องบอกเขาน้องซื้อไม่ได้
อ่า
ถ้าซื้อไปเนี่ยถามว่าพี่จะไปขายใครณปัจจุบัน
อ่า อ่า
ต้องหักให้พี่ 20% โอเคไหม
อ่าอ่า
พอดูพระแล้วสวยงามตามท้องเรื่องแล้วก็โอเคเขาโอเค
อ่า อ่า
ถ้าไม่งั้นน้องก็ลองไปประกาศขายดูก่อน
อ่า
ถ้าขายไม่ได้แล้วค่อยกลับมาหาพี่
แต่พี่ขอลด20
20%
เพราะไปต่อได้
ผมจะได้ไปต่อได้
อ่า แต่พอถึงพี่แล้วเนี่ยพี่ไม่ลดเหรอ สมมติว่าผมไปขามซื้อจากพี่ไอ้องค์นั้นเนี่ย
ครับ
พี่จะเปิดสูงพี่จะเปิดสูงกว่าเดิมไกลไหม
ผมซื้อ 80% ผมก็ต้องขาย 100%
อ่า
ครับผม
หรือบวกไปกว่านั้นเยอะไหม
ไม่เยอะครับเพราะว่าในปีนั้นๆมันอยู่แค่นั้น
ครับ ครับ
ของชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยมันต้องรอเวลา
พี่ พี่ พี่เคยซื้อองค์แพงสุดเท่าไหร่ อันไหนที่เคยซื้อแพงสุด
ถามว่าองค์ซื้อแพงสุด ถ้าซื้อสมัยก่อนเลยคงกระพันชาตรี
อ่า
องค์ละ 3-4 แสนนะครับเนื้อทองคำ
อ่า อ่าเนื้อทองคำ
ครับ
ตอนนี้ไม่อยู่หรือยังอยู่
ไม่อยู่แล้วครับขายไปแล้วครับ
ทำไมอ่ะหรือมันไม่สวย
มีลูกค้าเข้ามาเราตั้งไว้ล้านหนึ่ง
อ่า
ตั้งหนีเลย
ตั้งแบบว่า ยังไงมึงก็ไม่ซื้อ
ไม่ซื้อ
ยังไงคุณก็ไม่ซื้อผมแน่นอนแต่มันซื้อเหรอ
เขาต่อ800,000 ใจแม่งไปตั้งแต่700,000แล้วพี่
<laughs> หวังว่าไอ้คนที่ซื้อนี่ไม่ได้ดูคลิปนี้อยู่
ไม่ตอนนี้เขาไปขายใครก็ได้900,000
อ้าว
หรือมาขายคืนผมก็ยังรับซื้อคืนอยู่
อ่า เฮ้ยพี่เคยรับซื้อผืนผ้าตัวเองที่ออกมา
รับซื้อรับซื้อรับซื้อ
คือยังไง เคยมีประสบการณ์ไหมเคยขายผ้าทองคำไปแล้วมีคนเดือดร้อนมาขายคืนได้
มี
อ่า
ก็เรียกว่าพระช่วยได้บางคนเขาก็
อ่า
ไม่ยอมขายเก็บไว้จนแบบ เพราะราคามันเปลี่ยนเร็วฮะ
อ่า
มันไปเรื่อยๆราคาพระเนี่ย
ครับ ครับ
มันไม่หยุดราคาที่มันติดลมบนแล้วมันก็จะไปตลอดต่อเนื่องแล้วพระเขาสร้างมาน้อยสร้างแค่16 องค์
นี่ดีครับ มีคนเคยสงสัยมาเราปั่นราคาพระในกลุ่มพี่ปั่นราคาพระหลวงปู่แพ้ว
ถามว่าเหมือนปั่นไหมมันก็เหมือนปั่นเพราะว่าถ้าพี่เล่นคนนู้นเล่นคนนี้เล่นไม่รู้จักกันเนี่ย
อ่า อ่า
ไอ้นุ่นก็เล่นไอ้นี่ก็เล่นไปเลยหลายๆคนถ้าอยู่คนเดียวจะมาปั่นไม่มีทาง
อ่า อ่า ครับ ไม่มีทาง
ไม่มีทางไปได้
ครับ
เพราะความต้องการของคนเนี่ย แล้วพระแท้
ครับ
มันจะไปง่าย
ครับ
พี่ก็เล่นผมก็เล่น
อ่า
เหมือนกับรถนะครับ
ครับ
รถโตโยต้าเอาง่ายๆยอดนิยมเนี่ยไปไหนขายใครก็ได้
อ่า
อยากซื้อ
ครับ เก็บพระหลวงปู่แพ้วไว้ทั้งหมดรวมๆแล้วเท่าไหร่ครับเริ่มเก็บต่อแตะก่อนตั้งแต่แตะต่อแตะแรกๆก่อน
ตอนแต่ก็เก็บทีละองค์สององค์
ครับ
เก็บ ไปเรื่อย
ครับ
เราชอบเราก็เก็บสะสมมาเรื่อยๆ
ครับ
ครับ
จนเป็นเท่าไหร่ครับ
ปีนั้นเก็บมาเมื่อปีที่แล้วเนี่ยรวมๆแล้วประมาณ 8,000 องค์
ครับก็กะว่าเยอะแล้ว
กะว่าเยอะแล้ว
กะว่าแค่นี้มันน่าจะพอ
ตอนหลังพอมาโดนพิษโควิดแล้วเราไม่ค่อยได้ขายรถแล้วเพราะว่าการลงทุนรถเนี่ยเสี่ยงมาก
อ่า อ่า
แล้วรถไฟฟ้ากำลังจะเข้ามาเพราะเรารู้ล่วงหน้าตั้งแต่ปีหนึ่งแล้ว
อ่า
แล้วขายรถคันหนึ่งเนี่ยขายได้เร็วก็ได้กำไรขายช้าก็ขาดทุนก็กำไรน้อยลงน้อยลงจนถึงขาดทุน
อ่า
เอ๊ะพอตอนนั้นเรามีรถอยู่ประมาณ60คันขายได้คันหนึ่งเอาเงินไปซื้อพระดีกว่า
อ่า
ไปเอามาเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
อ่า
ยังไม่ต้องขายตอนนี้ก็ได้
อ่า
อีก5ปีหรือ10ปีค่อยขาย
ครับราคาไม่หาย
ไม่หายทุกวันเนี่ย ราคาคงที่บางรุ่นคงที่บางรุ่นก็ขยับขยับขยับไปแล้ว
อ่า เป็นเท่าก็มี
อะไรนะฮะ
ขึ้นไปเป็นเท่าก็มี
ขึ้นไปเป็นเท่าก็มี
แต่ถ้าเป็นรถอ่ะ เพราะสมมติว่าพี่ซื้อมาวันนี้อีก6
ลงทุน
เดือนพี่ขายพี่ขาดทุนไหมหรือ
ขาดทุนครับ ขาดทุนทุกคัน ไม่มีคันไหนที่ไม่ขาดทุน
ถ้าซื้อรถมาต้องขายภายในกี่เดือน
ต้องไม่ต่ำกว่า3เดือนหลังจากนั้นขาดทุนแล้วเข้าตัว
ต้องขายให้ได้ภายใน3 เดือน
ใช่ครับ
ถ้ามากกว่านั้นขาดทุนเลย
ขาดทุนแล้วฮะ
พระ ถ้าขายภายใน3 เดือนขาดทุน ต้องขายภายใน6 เดือนหรือไง
พระเหรอครับ
ครับ
กำไรตั้งแต่วันแรกเลย
อ่า
แล้วมันก็จะขึ้นมันไปเรื่อยๆช่วงไหนที่เขา
ครับ
drop เขาจะหยุดอยู่ที่ของเขา
เป็นช่วงไหนที่ดอกเป็นโอกาสทองของคนมีตังเก็บ
มีคนมีตังเก็บไว้
แสดงว่าพี่ช่วงนี้มีคนปล่อยเยอะพี่ก็สบายเลย
ก็เราต้องมีตังค์เยอะด้วยนะ
อ่า
แล้วเราก็เก็บของเราไว้
ครับ
เอาไว้เศรษฐกิจมันดีอะไรมันดีหรือว่า ผมเชื่อว่าคนเนี่ยพอเก็บพระได้องค์หนึ่งเนี่ยไม่ได้เก็บองค์หนึ่งแล้ว
อ่า
จะมาเรื่อยๆ
อ่า
ครับ
หลวงปู่แพ้วชวนกันมาอยู่
ชวนกันมา
อย่างกับปี38นี่ชวนตอนแรกมีกี่องค์
ทีแรกมีองค์เดียวสององค์
อ่า
ก็ค่อยๆเก็บไปเก็บไปสะสมไปพอคนรู้ว่าเฮ้ยเราซื้อดี
อ่า
เขาก็รอเราเลย
ครับ
แล้วเราก็มีเซียนพระที่นู่นคอยดูให้เราด้วย
ครับ
ช่วยคัดให้เราช่วยคัดให้เรา
ครับ
พี่ตีนี่เก๊นะนี่แท้นะดูแบบนี้แบบนี้นะเพราะเราก็ไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิด
ครับ ครับ
หรือตั้งแต่แรกที่ไปอยู่วัดลังหมัน
ครับ
เราเล่นพระทั่วๆไป
ครับ ในกลุ่มของกรรมการหรือคนขายพระวัดละมันเขาสามัคคีกันยังไงไม่ขายตัดหน้ากัน
ไม่ขายตัดหน้ากันครับ
ครับ
ก็แล้วแต่ลูกค้าวันนี้ลูกค้าคนนี้อาจจะมาเป็นของผมวันหน้าลูกค้าเขาก็อาจจะไปซื้อพระองค์อื่นได้เหมือนกัน
อ่า ไม่มีการทะเลาะกันไม่มีการอิจฉากัน
ไม่มีครับ
ครับ
ตามสบายได้เลยไปที่วัด
อ่า
happy
ครับ พระแจกฟรีของหลวงปู่แพ้ว แจกฟรีในงานไหว้ครูวันเกิดกฐินเนี่ยที่ขึ้นว่าแจกฟรีเป็นที่อะไรก็แหละ รุ่นไหนเฮียตีมีเยอะไหม
ก็พอมีครับส่วนมากรุ่นพระแจกฟรีหรือทั่วๆไปทุกๆวัดเนี่ย
อ่า
จะดังแล้วก็แพง
แพงกว่าพระขาย
แพงกว่าพระ
ทำไมอ่ะ
อืม ไม่รู้ครับก็จังหวะที่ผมบอกว่ามันเหมือนปั่นนะคนมาเล่นมาทั่วไปหมดอ่ะ
เดี๋ยวก่อนอย่างกับพี่ไปงานที่เขาแจกฟรีเคยซื้อพระแจกฟรีในงานไหม
เคยเยอะ
คือเขาแจกคนละเหรียญอยู่แล้ว
แจกคนละเหรียญ
ถ้าเราไปซื้อในงานไอ้ที่เหรียญแจกฟรีเนี่ย เราจะโดนเท่าไหร่
ก็
อย่างเฮียตีมีประสบการณ์เนี่ย
อย่างวันแรกเลยเนี่ยพอเขาได้แจกฟรีมาเราซื้อ300
อ่า
พอเราซื้อ300คนเริ่มมาขายแล้วไอ้คนนั้นไม่ไปขายคนนู้น
อ่า
คนนู้นซื้อ500ละ
อ่า
ไป1,000ละ
อ่า
นั่นแหละครับ
นี่คือพระเสน่ห์พระแจกฟรีของวัดรางหมัน
ใช่ครับ
ครับผมวัดรางหมันมีการระบบการป้องกันเรื่องโควิดยังไงครับทุกวันนี้
ก็มีอสมมามีการตรวจสอบชัดเจนนะครับ
ครับ
ทางเราก็กลัวไม่ใช่ไม่กลัว
ติดแล้วมีสิทธิ์ป่วยกันทุกคน
มีสิทธิ์รับป่วยได้ทุกคนแต่ตอนนี้ก็จะ
ครับ
ไม่เหมือน2ปีแรก
อ่า
คือทุกคนเริ่มมีภูมิคุ้มกันกันแล้ว
ครับ
ก็ขอให้ทุกคนดูแลรักษาตัวดีๆนะครับ
ไปวัดยังต้องใส่แมสอยู่นะครับ
ใส่แมสถ้าใส่แมส
ที่เราเปิดอกคุยเปิดหน้าคุยกันนะครับเราโดนมา2 เข็ม แล้วก็กินสมุนไพรต้าน
ใช่แล้วด้วย เรากินสมุนไพรกันอยู่
เฮียตีรักษาสุขภาพไงครับ
ก็ดูแลตัวเองครับแล้วก็
ครับ
ถ้าเราอายุมากขึ้นจาก40ขึ้นไปเนี่ยผมว่าแนะนำให้ไปโรงพยาบาลตรวจเช็คเลือดเช็คอะไรพวกเนี้ยเราก็จะอายุยืนขึ้น
อ่า อ่า อ่า
โรคเบาหวานความดันอะไรพวกนี้ก็จะไม่ค่อยได้พบได้เจอเพราะเราต้องป้องกันไว้
ครับผม ถ้าไปวัดรางหมันเรายังเจอหลวงปู่แพ้วในอายุ99หลวงปู่แพ้วจะออกมาให้พรกี่โมงกี่โมงเฮียตีให้พูดให้ลูกศิษย์ที่อยู่ไกลๆ เราจะไปเจอหลวงปู่แพ้วตอนไหนบ้างครับ
หลวงปู่แพ้วจะออกมาให้ศีลให้พรตอนฉันข้าวตอนเช้า7 โมงนะฮะ
7 โมง
แล้วถ้าอากาศเย็นๆหน่อยหลวงปู่ก็จะเลทออกมาสัก7 โมง 5 นาที
อ่า
และอีกรอบหนึ่งก็คือ11 โมงครับ
ครับผมทุกคนได้กราบไหว้ตัวเป็นๆแน่นอน
จะ ทุกคนได้กราบไหว้
ครับ
ครับผม
โอเคครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ